ตอนนี้อะไรนะคณะลูกเสือเนตรนารีของเราครับพร้อมออกเดินทางไปยังค่ายพระนารายณ์แล้ว
แปดโมงสิบสี่แล้ว
ไป
ยังไม่ออกเลย
ไปกันต่อ
เตรียมถวายสดุดีนั่ง จอมมาลีทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือ มา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัย
วิทยากรและผู้เข้าร่วมกิจกรรมในการอยู่ค่ายพักแรมในวันนี้ นะคะจุดประสงค์ในการจัดกิจกรรมหนึ่งเพื่อให้นักเรียนนะคะได้ทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
ในการจัดการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่งานพัฒนากิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ของโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ห้าสิบ
เชิญบริการชักธงชาติ
รุ่นใหญ่ พี่น้องลูกเสือและเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ห้าสิบ วันนี้เป็นวันแรกของการ อยู่ค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ เป็นกิจกรรม ที่จะให้นักเรียนผู้เรียน ได้ถ่ายทอดได้รับประสบการณ์ จากทักษะความรู้ที่ได้เรียนมาที่โรงเรียน วันนี้ มาอยู่ค่าย เป็นสถานที่ที่ต่างจากบ้าน
พวกเราจะรักร่วมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีกัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติ
มันไม่มีอะไร
เราลูกเสือ ของทีละราช เราองอาจชาติ คอยสมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีปัญญา รัก
เฮ้ยแจ๋วแจ๋ว
สร้างเกียรติ
วิ่งปูดปูดอ่ะเร็ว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  อ่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ใส่
มี มีสำรวจถ้ำด้วย
ตามประกิจการลูกเสือไทย
<laughs>
พระมงกุฎเกล้า ต่อกำเนิดลูกเสือ เรียนไฟ พวกเราลูกเสือ เชื้อชาติไทยเธอเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือลำลึกนึกพระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ชาติศาสี ลูกเสือ ความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทยดังใจปองว่าที่ระลึกพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือ
อ่ะระวังไม้ระวังไม้
พวกเรา ลูกเสือ ชาติไทยเธอเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือลำลึกนึกพระคุณเทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ชาติศาสี
<laughs>
ลูกเสือ ความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูก ดังใจ
โอ้ย มันหัวเราะสะใจเพื่อนมาก <laughs> โอ้ย เก็บไม้ด้วยเก็บไม้ด้วย
พวกเราต้องมาให้ตรงเวลา ตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เราเกิดมาเป็นคนต้องมันเพียรให้ตรงเวลา ไม่คอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใคร เวลาไม่เคยคอยใครตรงต่อเวลา ตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา
โอ้
เราเกิด
ระวังนะฮะ
เป็นคนต้อง
เดี๋ยวออกมานี่ตาเพื่อนหายไปข้างหนึ่ง
ตาใครร่วงอยู่
<laughs> เอาไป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 
ไม่เคยคอยใครตามองตาสายตามาจ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจ
อ่ะระวังระวังระวัง
จะรักกันก็ไม่รักชัดชาจะหลงกันก็ไม่หลงฉันยังอดโค้งเธอไม่ได้ เธอสง่าวิไลชัดชาเธอสง่าวิไลเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมาเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมาตามองตาสายตาแล้วก็ต้องมองกันแล้วรู้สึกเสียวซ่าน จะรักฉันก็ไม่รักชัดชาติจะหลงฉันก็ไม่หลงฉันยังอดโค้งเธอไม่ได้
ระวังนะระวังนะ
พลังลูกเสือ พอครูบอกว่าพลังลูกเสือให้ลูกเสือเนตรนารีตบมือสิบครั้งพร้อมกัน แล้วก็พอสิบครั้งปุ๊บดึงพลังแล้วก็พูดออกว่า พลร่มอนุสรณ์ พลร่มอนุสรณ์ เออดีขึ้นดีขึ้นอ่ะนั่งตัวตรง ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ แล้วตบใหม่อีกที ถ้าตบให้ดีกว่าเดิม หัวเข่า ตบมือตบ
ตบมือตบเพื่อนตบเข่าตบเพื่อนตบเข่าตบเพื่อนตบมือ
ตบเพื่อนตบเข่าตบเพื่อน สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี หัวใจหัวไหล่หัวเข่า หัวใจหัวไหล่หัวเข่าหัวใจหัวเข่าหัวใจหัวไหล่ ตบมือตบเพื่อนตบเข่า ตบมือตบเพื่อนตบเข่าตบเพื่อนตบเข่าตบเพื่อนตบ อ่า
อ่าโอเค มารีวิว อาหารมื้อแรกอ่า คิดถึงพ่อแม่แล้วใช่ไหมครับตอนนี้ อ่า มื้อมื้อแรก day one นะฮะมื้อแรกวันที่หนึ่งนะครับเออ ขวดน้ำถึงวันที่สามนะ มื้อแรกมื้อแรกวันแรก เออ เฮ้ยอะไรเนี่ยฮะ กินหมดแล้วเหรอโอ้โหรักษาขวดเยี่ยงชีพนะ เออเอออย่าเอาน้ำเย็นนะเฮ้ย เออรักษาขวดไว้ อย่าลืมรักษาขวดเยี่ยงชีพนะฮะเป็นไงฮะเฮ้ยกินเลยกินเลยเดี๋ยวไม่มีเวลาเปลี่ยนชุด กินเลยกินเลยไม่มีเวลาเปลี่ยนชุดนะ เออ กินเลยกินเลย
น้องจะได้ทำตาม ไหลใส่เอวไปมา ยักไหลใส่เอวไปมา ฟ้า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  ฟ้าฟ้า ลองลุก
เวลา นะพอเจ็ดนาฬิกาสามสิบมายืนอยู่หน้าค่ายตัวเอง ครับ ในห้องจัดเตรียมเสื้อผ้าเก็บให้เรียบร้อยให้ดูมีระเบียบพระยศชะอิงยง เย็นศิลาพระบริบาล ผล
โอเคฮะอันนี้ เช้าวันแรกของวันที่สองนะอ่าเป็นไงบ้างครับ นอนมา นอนมาเลยนี่คืออะไรฮะ สลึมสลือยังมาไม่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันนะฮะโอเคไหมฮะ
ไทยพวกเรา ลูกเสือเชื้อชาติไทยเธอเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึกนึกพระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณสัตย์ ชาติศาสสี นิดนึงในการเคลื่อนย้าย นะการเคลื่อนย้ายนิดนึง ครับ ต้องขอบใจทุกคนนะครับที่ให้ความสำคัญ นะครับในการ ผูกแน่น นะ ซึ่ง ถือว่า
คุณบิดาและมารดา เทิดทูนบูชาพระคุณครูผู้อบรม วิทยา จนปัญญาวิชาการอันเหมาะสม และผม
รวมกันเป็นหมู่เพื่อกอบกู้ชาติไทย
เราจะไม่เป็นทาสใครให้อายเขาเอ่ย
โอละนายโอละนายหน่อยเอ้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 ย
ก็ลาพระฤาษี กลับเมืองพาราณสี ก่อนที่จะลาพระฤาษีพระฤาษี เลยทำตามสัญญาที่ให้ไว้ บอกว่าจะให้สิ่งของเกี่ยวกับ จันทโคลบ นี่จันทโคลบ ข้ามีของจะให้เจ้า แต่ข้ามีข้อแม้กับเจ้า ห้ามเปิดจนกว่าจะถึงเมืองของเจ้า นี่คือพระอบ และจงจำไว้ ข้าพูดไว้แล้ว ว่าห้ามเปิด จนกว่าจะถึงเมืองของเจ้า หลังจากนั้น จันทโคลบก็ได้เดินทางต่อ แต่ระหว่างการเดินทางนั้น จันทโคลบเลยสงสัยว่าในพระอบแก้วนั้นมีอะไร แต่จันทโคลบก็นึกถึงสัญญาที่ให้ไว้กับท่านฤาษี แต่ก็ไม่เคยนึกถึงสัญญาที่ให้ไว้กับท่านฤาษีเลย จันทโคลบเลยถูถูขัดขัดที่พระอบนั่น และจากการที่ถูถูขัดขัดพระอบนั่น ทำให้มีสาวงามรูปหนึ่งออกมาจากพระอบนั่น เมื่อจันทโคลบได้เห็นความสวยความงามของนางโนรา จันทโคลบเลยเกิดความรัก และอยากเข้าไปสนิทกับนางโนรา จันทโคลบเลยถามนางโนราไปว่า
นี่แม่นางชื่ออะไรเหรอจ๊ะ เจ้าช่างน่ารักมากเลย
นางโนราก็เลยบอกชื่อของตัวเองไปว่า
อ๋อ ฉันมีชื่อว่า นางมโนราจ้ะ
โอ้ มันชื่อที่ไพเราะมากๆเลย แม่นางมโนรางั้นเหรอ
จากนั้น
เออใกล้ชิดกันหน่อยที่กอดหน่อยดิเออไม่ยอมกอดเลย
โจรป่ากลุ่มหนึ่ง
กอดแล้วซบไหล่ด้วย
มาดักรอปล้นคนที่มาแถวนั้น หรือคนที่เดินผ่านแถวนั้น และเจ้าโจรป่านั่นได้เห็นจันทโคลบและแม่นางโนราเดินมาด้วยกัน จากนั้นหัวหน้าโจรเลยพูดขึ้นว่า
<laughs> ข้าอยากจะได้เจ้าผู้หญิงคนนั้นมาเป็นเมียจังเลย นางช่างสวยมาก นี่พวกเจ้า ไปลากตัวพวกมันมา ข้าอยากจะได้นางนั่นมาเป็นเมีย
จากนั้นโจรก็ได้ล้อมจันทโคลบและนางโนราเอาไว้ จันทโคลบเลยพูดขึ้นว่า
นี่พวกเจ้าต้องการอะไรจากข้า ฮะ
หัวหน้าโจรเลยเดินออกมา แล้วก็พูดขึ้นว่า
ข้าไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ข้าแค่ต้องการผู้หญิงคนนั้นมาเป็นเมียข้า ส่วนเจ้าก็จะมีชีวิตรอดต่อไป ข้าจะไม่ต้องการทรัพย์สินอะไรอีก
งั้นเหรอ ต้องการแค่ผู้หญิงสินะ งั้นก็ข้ามศพข้าไปก่อนเลย ยา
ทั้งสองฝ่ายได้สู้กัน ตอนแรกจันทโคลบเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เพราะพวกโจรป่านั้นมีกำลังเยอะกว่า แต่ด้วยความฝึกฝนอันยาวนานของจันทโคลบ พวกโจรป่าจึงพ่ายแพ้ไป เหลือแค่หัวหน้าของโจรป่า
ฮ่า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 จันทโคลบเหลือแค่เจ้ากับข้าแล้วนะ มาสู้กัน และดูกัน ข้าเจ้า เจ้าจะฆ่า
ทั้งสองคนได้สู้กันและกินเวลาไปเนิ่นนาน จากนั้น ทั้งสองก็มีดาบกระเด็นหลุดออกจากมือเพราะความหมดแรง
โอ้ แหมเจ้าโจร เจ้าแข็งแกร่งจังเลยนะ นี่แม่นางโนรา หยิบดาบที่กระเด็นมาให้พี่
และนางโนราก็ได้มองไปที่โจรและจันทโคลบด้วยความสองจิตสองใจ นางนางมโนราจึงได้รู้สึกแอบชอบ โจรป่าแล้วเพราะว่าโจรป่านั้นมีหุ่นที่ดีมาก แบบโคตรดีอ่ะโคตรหล่ออ่ะคนนั้นไม่โคตรหล่ออ่ะ จากนั้นนางโนราจึงตัดสินใจ หยิบมีดให้โจร แล้วโจรนั้น ก็ได้เอามีดนั้นสังหาร จันทโคลบ ก่อนที่จะตาย จันทโคลบได้พูดขึ้นว่า
แม่นางโนราไม่อยากจะเชื่อเลย เจ้าทำกับพี่แบบนี้ เจ้ามันหลายใจ เจ้ามันเป็นคนสองใจ เจ้าถึงไว้ใจไม่ได้ ข้านั้นน่ะเชื่อใจเจ้า ข้าจะจับเจ้ามาเป็นเมียข้าอยู่แล้วแต่ทำไมถึงเลือกไอ้โจรนั่นมาเป็นผัวกันล่ะ ข้านั้นน่ะ ชอบเจ้าและรักเจ้ามา ข้าได้เจ้ามา แต่ทำไมข้าถึงไม่ได้มัน นางโนรา เจ้ามันไอ้คนสองใจ เออ
และจากนั้นจันทโคลบ ก็ได้สิ้นชีวา และนางโนราจึงนึกขึ้นได้ว่า ไอ้หมอนี่มันเป็นโจรภูเขานี่นา ถ้าข้าได้ไปกับจันทโคลบข้าก็ได้เป็นมเหสี ข้านี่มันโง่จริงๆ นางมโนราเลยรู้สึกผิด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี จันทโคลบเมื่อไม่เชื่อฟังฤาษี ที่ต้องไปเปิดพระอบที่บ้านเมืองของตัวเอง จึงทำให้เกิดปัญหา ที่ตามมาแบบนี้ เพราะฉะนั้น ไม่สามารถโทษใครได้ ต้องโทษตัวเราเองเท่านั้น
ไปสิบสองก้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ผ่านไปหนึ่งปี นางส้มโอก็ได้ตั้งครรภ์ลูก และมีลูกถึงสิบสองคน แต่เมื่อเด็กๆโตขึ้นนั้นก็กินเยอะขึ้น จากแต่ก่อนเป็นเศรษฐี แต่ตอนนี้กลับไม่มีอันจะกิน และนิสัยขี้เกียจ ของนางสิบสองที่วันๆไม่ทำอะไรเลย พอสับปะรดเลยพูดกับแม่ส้มโอว่า แม่เอ๋ย พ่อคิดว่าเราชักจะเลี้ยงลูกไม่ไหวแล้ว พ่อว่าเรานำนางไปปล่อยไว้ในป่ากันเถอะจ้ะ แม่ส้มโอเลยตอบกลับว่า จะดีเหรอจ๊ะพ่อ สองสามีภรรยาก็ได้นำนางทั้งสิบสองไปปล่อยไว้ในป่า
สิบสองระวังกองไฟที่หมาด้วย
สตรอเบอรี่ผู้เป็นลูกจึงพูดขึ้นมาว่า
ระวัง
พ่อจะพาพวกฉันไปเที่ยวที่ไหนเหรอจ๊ะ
พาไปเที่ยวบิ๊กซี
หลังจากนั้นพวกนางก็ได้ถูกปล่อยไว้ในป่า รุ่งเช้าวันหนึ่ง นางยักษ์สันธมาลาได้เจอกับนางสิบสองคนนั้น จึงแปลงร่างเป็นหญิงสาว
แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว แปลงแล้ว
จึงพาพวกนางกลับไปที่วัง
ให้เดินไปหน่อยเดียวเอง
พวกนางเปรียบเสมือนพี่เลี้ยงของนางเมรี
เออให้บทนิดเดียวเอง
วันหนึ่ง พวกนางทั้งสิบสองคนคิดว่านางสันธมาลานั้นเป็นยักษ์ กลางดึกคืนนั้น
เออ
อะไรทำอะไรกัน
กลางดึกคืนนั้นสาวๆได้ยินเสียงแปลกๆจึงได้ออกมาดู แล้วพบกับนางสันธมาลาที่กำลังกินซากสัตว์
อ๋อ
พวกนางจึงคิดหนีออกไป
เขากินซากสัตว์อยู่
มะพร้าวผู้เป็นลูกจึงพูดขึ้นว่า ข้าว่าพวกเรารีบหนีออกไปกันเถอะ จากนั้นคนก็ได้เห็นด้วย หลังจากหนีออกมาได้ นางยักษ์ก็ได้ตามให้พวกนางกลับมา
อ๋อไว้นี่ก็ได้พอนี่พอ
แต่พวกนางก็ไม่กลับมา และหนีออกมาเจอกับรถสิทธิ์ แล้วเกิดถูกใจจึงได้นำกลับไปแต่งตั้งเป็นพระชายาทั้งสิบสองคน นางสันธมาลาที่หลงรักรถสิทธิ์ก็เกิดความแค้น
เออได้ออกหลายฉาก
จึงได้แปลงร่างเป็นหญิงสาว
เนี่ยแปลงเนี่ย
และได้ร่ายมนต์ให้รถสิทธิ์หลงรักนางแต่เพียงผู้เดียว ต่อมานางยักษ์ก็ได้แกล้งป่วยขึ้นมา สันธมาลาพูดว่า หม่อมฉันทรมานเหลือเกินเจ้าค่ะ รถสิทธิ์จึงตอบว่าทำอย่างไรเจ้าจึงจะหาย สันธมาลาเลยตอบกลับว่า หมอที่ใก็รักษามิอาจหายได้ แต่ว่าถ้านำดวงตาของสาวทั้งสิบสองคนที่เกิดในท้องแม่เดียวกัน หม่อมฉันก็อาจจะหายก็ได้ค่ะเสด็จพี่ รถสิทธิ์จึงได้สั่งทหารไปควักลูกตาของนางทั้งสิบสอง
อืม
เว้นไว้แต่นางลิ้นจี่เหลือดวงตาไว้เพียงข้างเดียว แล้วนำไปฝังในถ้ำ
เอาตาไปทำอะไร เอาตาไปดอง
พวกนางทั้งสิบสองคนนั้นก็ได้ตั้งท้องลูก แต่ก็ทนกับความหิวโหยไม่ไหว จึงได้กินลูกของตน
อ้าว ยังไม่ทันออกเลยกินซะแล้ว
แต่นางลิ้นจี่น้องคนเล็กก็ได้แอบเลี้ยงลูกของตนเอาไว้ แล้วได้ตั้งชื่อว่ารถเสน
อืม
เด็กหนุ่มนั้นได้โตขึ้นมีความสามารถจึงได้เลื่องลือไปถึงรถสิทธิ์ จึงได้เรียกรถสิทธิ์ มาเข้าเฝ้า จึงได้รู้ว่าเป็นลูกของตน เมื่อรู้ว่าเป็นพ่อลูกกันแล้ว รถสิทธิ์จึงได้ทักสางรถเสนจนหมด รถเสนก็ได้รู้ว่า นางทั้งสิบสองคนยังไม่ตาย แต่แค่ตาบอด รถเสนจึงได้ทูลขอยารักษาที่จะทำให้แม่และนานาที่ตาบอด นางสันธมาลาจึงได้พูดขึ้นว่า ข้ามีวิธี แต่เจ้าต้องออกไปที่เมืองทานตะวัน เพื่อตามหาผลไม้ มะม่วงหาวมะนาวโห่ไม้วิเศษมา หลังจากนั้นรถเสนก็ได้ตามหาผลไม้วิเศษ และนางสันธมาลา ก็ได้ส่งสารไปหานางเมรีที่ชานเมือง แทนสันธมาลาว่า ถ้าดึงกลางวันให้ฆ่ากลางวัน ถ้าดึงกลางคืนให้ฆ่ากลางคืน หลังจากที่รถเสนก็ได้เจอกับตำหนักของพระฤาษีก็ได้แวะพัก พระฤาษีรู้ว่ารถเสนจะถูกลวงไปฆ่า ก็ได้เปลี่ยนสารเป็นถ้าดึงกลางวันให้แต่งตอนกลางวัน ถ้าดึงตอนกลางคืนให้แต่งงานตอนกลางคืน แล้วรถเสนก็ได้เดินทางต่อ เมื่อถึงเมืองทานตะวัน เมื่อเมรีเห็นสารก็ถึงกับงง แต่ก็ไม่ติดอะไร เพราะรถเสนก็หล่อพอตัว เมรีเลยพูดขึ้นมาว่า โอ๊ยหล่อมาก นางเมรีจึงได้แต่งงานกับรถเสนทั้งคู่อยู่รักอยู่รักกันมาเจ็ดเดือน จนพระรถเสนนั้นได้รู้เข้ามาว่า นางสันธมาลาที่เป็นแม่บุญธรรมของเมรีนั้นนำลูกตาของแม่และน้านามาเก็บไว้ จึงได้มอมเหล้านางเมรี แล้วนำลูกตาหนีจากเมืองทานตะวัน เมื่อนางรู้เข้าก็รีบตามรถเสนไป แล้วอ้อนวอนให้รถเสนกลับไปกับนาง แต่รถเสนนั้นก็ไม่ยอมและใช้ของวิเศษปาใส่นาง แล้วหนีไป นางเมรีจึงได้ตรอมใจตาม
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
โลภมากลาภหายค่ะ
อะไรนะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
โลภมากลาภหาย
โลภมากลาภหาย
นะการออกกำลังกายวันที่สองนะครับ ตอนนี้ผู้หญิงเรามาครบแล้วนะครับ สี่สิบแปดคนนะฮะ อ่า แต่เหมือนยังไม่ตื่นดีนะ ส่วนผู้ชายตอนนี้นะฮะ อ่าเริ่มเลยเริ่มเลยผู้ชายนะฮะ อันนี้กำลังทยอยมาอยู่นะแต่กายบริหารได้เริ่มขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้ my god อันนี้ฮะลุกไม่ขึ้นเลยใช่ไหมมาแล้วมาแล้ว
ลดลงนั่ง ครับเดี๋ยวเราจะไปรวมปิด ที่รอบเสาธงอีกครั้งนะครับ เตรียมอาวุธอาวุธตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ข้างนอก โย ไทยโย ไทยโยโอ้โหโยเดียวโยแล้วบอกสามโย
โอเคฮะอันนี้หลังเครดิตเรานะครับ อันนี้เรามาดูบรรยากาศของการรอรถกลับนะฮะ อันนี้ก็คือ อันนี้กลัวลืมหาทางกลับบ้านไม่เจอ อ่า สลักหลังไปเลย เออ
ประกาศให้มาเอาหอยคืน
อะ
ครูบอกว่าประกาศให้คนมาเอาหอยคืนค่ะ
อ่า
ขอโดนรอบครู
ไหนไหน ซูมซูม
ซูมถึงเหรอครูซูมเหมือนครูนิวัฒน์ดิครู
อ่าโอ้โหอันนี้น่าจะเดินไปไม่ทันอ๋อโอ้อันนั้นเครื่องบินแล้วก็ โดดลงมา พูดเพราะๆสิครับ อ่า ไหนมาดูบรรยากาศลูกเสือบ้างบรรยากาศลูกเสือเป็นไงบ้างครับ อันนี้เรากำลังรอรถวันสุดท้ายแล้ว อ่า
ได้กลับบ้านแล้วบล็อกวีคไง
อ่ามาเลย อ่า เป็นไงบ้างครับ นี่ยอดเยี่ยมโอ้โหนี่ เฮ้ยไหนรถมาแล้วยังยังยัง อ่ายังอยู่ดี ขนมนะ อ่าบ้านแล้วนะครับนี่ ตอนมายังเหมือนคึกคืนกว่านี้ฮะขากลับ ขากลับหมดพลังแล้วอ่าหงอยเหรอหงอย อ่า กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน อ้าว ว้า หายติดไหมอ้าว มาแล้ว